ครับ
อ่ะ รับรางวัลอีกแล้วยังไงบ้างคะรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มีโอกาสมารับรางวัล เพื่อเก็บสะสมไว้เป็นเกียรติให้กับตัวเองครับในอนาคต <chuckles>
รับมาเยอะหรือยังคะ
อา
ช่วงนี้เห็นแบบเจอบ่อยมาก
สอง ปีนี้ก็ได้ ได้ ได้รับโอกาสได้ให้รับรางวัลหลายรางวัลแล้วครับผม ก็ภูมิใจมากครับ
บ้านใหม่ที่ทำขึ้นเนี่ยต้องมีห้องแบบเก็บถ้วยรางวัลเลยไหม
ก็ใช่ครับ มี มีห้องชื่อเพื่อที่เก็บถ้วยรางวัลด้วย แล้วก็
อืม
ทำตู้ขึ้นมาใส่ถ้วยรางวัลส่วนตัวด้วย เพราะว่าเมื่อก่อนผม สมัยผมเรียนมัธยมผมก็แข่งร้องเพลง ก็เก็บสะสมถ้วยไว้ทั้งหมดเลยครับ ถ้วยเล็กถ้วยใหญ่เก็บไว้หมดครับ เพื่อไว้ดูตอนเราโตไป อะไรเงี้ยครับ
อืมพูดถึงเอองานขึ้นบ้านใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
ล่าสุดขึ้นบ้านใหม่ ใหญ่โต
ก็
หมดไปกี่ล้านนะครับสิบล้านเลย
<chuckles> โอ๊ย ไม่ ไม่ถึงครับผม ไม่ถึง ก็ตั้งใจทำบ้านหลังนี้ให้แม่เป็นของขวัญวันเกิดครับ เพราะว่าแม่ก็อยาก ชอบเป็นการชอบอยู่ส่วนตัวไม่วุ่นวายอะไรครับ ก็เลยทำ ทำบ้านหลังนี้ให้แม่ครับ
คุณแม่ว่าไงบ้างคะ
แม่ก็ดี จ ดีใจครับ ที่จริงผมตั้งใจว่าจะให้แม่ก่อนวันเกิด แต่ว่ามันไม่ มันเสร็จไม่ทัน <chuckles> เพราะว่าบ้านมันยืดเยื้อแล้วก็บานปลายไปเรื่อยเลยครับ ก็เลยเสร็จหลังวันเกิด แต่ก็แม่ก็ดีใจและภูมิใจครับที่ทำให้แม่ได้อะไรเงี้ย
งบอยู่ที่เท่าไหร่อะครับ
งบตอนแรกตั้งอยู่ที่ไม่เกิน สองล้าน นะครับ สรุปแล้วไปใหญ่ไป ไป ไปเกินเลยไปอีกเท่าหนึ่งเลยครับ
เรียกได้ว่าคุณแม่ชอบมากเลยบ้านหลังนี้
ครับผม แม่ชอบมากครับ ก็ไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับ ก็ตามกำลังที่เราทำได้ แต่แม่ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจครับที่ผมสามารถทำให้แม่ได้ครับ
เห็นบอกปิดหมู่บ้านเลี้ยงเลยฉลองเลยบ้าน
ตอนนั้นก็ ใช่ครับผม เพราะว่าแฟนเพลงก็รวมตัวกันปิดหมู่บ้าน หมู่บ้านนะครับ เลี้ยงแขกทั้งวันเลยครับผม
เห็นว่าคนมาร่วมงานเยอะมาก
เยอะครับผม ทาง ทั้งเพื่อน ๆ แล้วก็แฟนคลับ แล้วก็คนในชุมชนด้วยครับ
แล้วมีมีบ้านแล้ว
พร้อมที่จะ
เมื่อไหร่จะมีความรักคะ
อ๋อ อันนี้ขอ ขอทำงานไปก่อนแล้วกันนะครับ
อ่าขอโฟกัสเรื่องงานก่อนเงี้ยเหรอคะ
<laughs> อา ครับผม ขอ ขอทำงานเก็บเงินไปเยอะ ๆ ก่อนครับ ให้มีเงินเยอะ ๆ พอที่จะเลี้ยงเขาได้ครับ ถึงจะเอาเข้ามาดีกว่า <laughs>
แล้วแล้วอย่างคนที่จะเข้ามาหาเราเนี่ยต้องเป็นคนยังไง
ก็เป็นคนที่เข้าใจครับ เพราะว่าอาชีพหมอลำมันต้อง มันไม่ได้กลับบ้านอะครับ ขนาดแม่ผมก็ยังไม่ค่อยได้เจอผมเลยนะครับ ต้องเข้าใจกันว่านาน ๆ ทีเราอาจจะได้เจอกัน เพราะว่าผมต้องทำงานทุกจังหวัดทุกวันเลย <chuckles>
เรามีสเปคในใจไหม
ก็ขอแค่คนน่ารักแล้วก็เข้าใจเรา
ต้องสวยไหม
ก็ ต้น ๆ อยู่
น่ารักตัวเล็กผมยาวอะไรอย่างนี้ไหม
<laughs> ครับผม <chuckles> ได้ครับได้
สาวเกาหลีสาวญี่ปุ่น
ก็เกาหลีก็ได้ครับผม ชอบดูซีรีส์เกาหลี <chuckles>
เอ ออายุเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวครับผม เพราะผมก็ไปเยอะเหมือนกันครับอายุ <chuckles>
โอเค
<chuckles>